เคยให้เงินขอทานกันปะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นขอทานกันอยู่แล้วใช่ไหมครับตามท้องถนนสะพานลอยอะไรแถวเนี้ยนะขอทานพวกนี้เขาจะมีลุคการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าขาดขาดหรือบางทีก็ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยก็มีซึ่งพอเราเจอแบบนี้บรรยากาศมันก็น่าหดหู่มากเลยหลายคนก็ทนไม่ได้ก็เลยต้องให้เงินไปนะครับและหลายต่อหลายครั้งผู้ขอทานพวกนี้ก็สร้างความเดือดร้อนนะครับเช่นในข่าวนี้เลยเรื่องมีว่าเมื่อค่ำของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับพลตำรวจตรีธีรพลทรัพย์เจริญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยพลตำรวจเอกชูเกียรติอิ่มใจธรรมรักษาการแทนผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรฉลองนายณัฐวัฒน์ขวัญปานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งภูเก็ตกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มึงจะชื่อตำแหน่งยาวไปไหนวะเวลาเจอใครใหม่ๆในสังคมแค่แนะนำตัวก็หมดไปครึ่งนาทีแล้วปะเอาว่าคุณคนนี้นะครับเขาไปตรวจสอบในวัดชัยธารารามหรือว่าวัดฉลองนะครับเพราะมีคนแจ้งเข้ามาว่ามีชายคนหนึ่งนะครับมีพฤติกรรมเข้าไปขอทานในงานวัดแล้วก็สร้างความรำคาญให้กับคนแถวนั้นสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับจริงๆแล้วการขอทานนั้นผิดกฎหมายนะครับเราสามารถแจ้งจับคนเหล่านี้ได้เลยเพราะว่ามีพรบขอทานอยู่ซึ่งการขอทานเนี่ยถือเป็นคดีอาญาถ้าโดนจับก็ต้องส่งไปเข้าสู่กระบวนการคัดกรองฟื้นฟูฝึกทักษะอาชีพหากขัดขืนก็ต้องทั้งจำทั้งปรับจริงๆกฎหมายดีๆแบบนี้ก็มีนะครับเราหัดเอามาใช้กันบ้างนะซึ่งพอไปตรวจสอบนะครับก็ได้เจอขอทานคนนี้จริงๆแล้วก็ค้นตัวก็ได้เจอกับบัตรประชาชนนะครับชื่อว่านายฮกจ๋ายแซ่อ๋องอายุหกสิบเจ็ดปีเมื่อค้นตัวเขาเพิ่มเติมก็ได้เจอกับแบงค์ยี่สิบแล้วก็เหรียญรวมกันก็ประมาณ
Uh-oh. Uh-oh.
หนึ่งพัน บาทโอ้ก็ฟังดูน่าสงสารใช่ไหมครับขอทานได้ หนึ่งพัน บาทแต่ด้วยความที่ตำรวจเซตนี้เขามีประสบการณ์มากนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยมาขอทานงานวัดระดับเนี้ยไม่มีทางที่จะได้เงินแค่พันกว่าบาทหรอกก็สังเกตว่าเอ๊ะที่เอวเขาเหมือนมีอะไรผูกๆไว้อยู่เพิ่มเติมนะครับก็เลยค้นตัวเพิ่มนะครับปรากฏว่าเจอกับเงินครับใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็เอาเชือกฟางเนี่ยมัดไว้รอบเอวนะค้นพบว่ามีถึงสิบสามมัดด้วยกันให้ทายว่านายคนนี้เขาซ่อนเงินไว้ทั้งหมดเท่าไหร่
What?
หนึ่งพัน กว่าบาทไม่ใช่ครับ หนึ่งหมื่น กว่าบาทไม่ใช่ครับลุงก็ซ่อนไว้ทั้งหมดนะครับ
No.
หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยกับไปยี่สิบแปดบาทโอ้โหคนเราหลายคนทำงานมาทั้งปียังได้เงินไม่เยอะเท่าลุงเลยนะครับแหมเห็นอย่างนี้ก็อยากจะไปสมัครเป็นขอทานบ้างเลยนะครับส่งเรซูเม่ที่ไหนเหรอเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจสอบประวัติลุงคนนี้จากคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านของแกนะครับแล้วก็เตรียมพาแกไปส่งศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งภูเก็ตโดยมีข้อตกลงบอกลุงแกนะครับว่าเฮ้ยอะไรก็ได้นะแต่ว่าห้ามไปขอทานอีกลุงก็ตกลงนะครับแล้วบอกว่าเออก็ได้ก็ได้เดี๋ยวไปเก็บของเก่าขายแทนก็แล้วกันข่าวนี้นะครับมองได้หลายมุมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการจัดการคนที่แบบไร้อาชีพแล้วก็ไร้ที่อยู่หรือว่าสวัสดิการของผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆมันใช้ได้ขนาดไหนอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงไอ้เงินที่ลุงแกขอทานไม่ได้เป็นแสนนะครับอันนี้แตกประเด็นไม่ได้เยอะเลยยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือไหนบอกว่ามีพรบขอทานไงทำไมไม่ปรับลุงแกเลยครับแล้วก็เอาแกเข้าคุกซะหน่อยแกได้เรียนรู้อะไรอย่างนี้เรื่องนี้ก็สอนให้รู้นะครับว่าจริงๆคนไทยนั้นบางทีก็ใจดีผิดที่ผิดทางไปบ้างและการที่คนคนหนึงเนี่ยไม่ติดเหล้าติดบุหรี่แล้วก็ขยันทำงานเลยในที่นี้คือขอทานเนี่ยสามารถเก็บตังค์ได้เยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนควรจะลาออกให้หมดแล้วก็ไปขอทานกันครับ
Oh no. Oh.
ไม่ใช่นะครับล้อเล่นหมายถึงว่าควรจะขยันทำงานแล้วก็ไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับขอเสริมไว้เลยว่าใครที่เจอขอทานนะและอยากให้สิ่งนี้หมดไปนะครับก็เลิกให้เงินขอทานซะมันจะได้ตัดวงจรพวกนี้ออกไปส่วนใครที่ไม่รู้ทำไงนะครับเมื่อเจอขอทานปุ๊บก็สามารถโทรได้ที่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ประชาธิบดีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเยี่ยมเป็นวิธีง่ายๆที่เราสามารถเป็นคนดีของสังคมได้นะครับจัดเลยหลังจากดูคลิปนี้ใครเจอขอทานปุ๊บโทรแม่งเลยหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้ผลลัพธ์เป็นยังไงคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างด้วยนะครับเรื่องที่สองที่จะมาวันนี้ชื่อว่าหนังโป๊มีกลิ่นใน อี พี เจ็ดสิบสี่ เคยพูดถึงเรื่อง วี อาร์ ไปแล้วใช่ไหม วี อาร์ หนังโป๊ซึ่งแบบเราสามารถใส่แว่น วี อาร์ แล้วเข้าไปอยู่ในนั้นได้เลยซึ่งแต่ก่อนการดูวิดีโอหรือว่าการเสพสื่ออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น วี อาร์ หรือไม่ วี อาร์ เนี่ยมันก็มีแค่ภาพและเสียงใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันพัฒนาไปถึงอีกขั้นหนึ่งแล้วแล้วก็พัฒนาในรูปแบบของหนังโป๊ด้วยคือว่ามีบริษัทหนึ่งนะครับชื่อว่าโอโรมาก็เป็นการเล่นคำกับคำว่าอโรมานะครับคือเขาได้สร้างเครื่องเครื่องหนึ่งซึ่งแบบเอามาปิดปากงี้แล้วก็มีช่องไว้ใส่กลิ่นต่างๆซึ่งจะสามารถทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเรานั้นได้อยู่ในหนังโป๊นั้นขึ้นไปขั้นหนึ่งเพราะว่านอกจากเราจะมองได้รอบทิศปุ๊บเรายังสามารถได้กลิ่นด้วยนะครับซึ่งกลิ่นเนี่ยเขาบอกว่ามีให้เลือกถึง สามสิบ แบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตรงนั้นนะครับหรือว่ากลิ่นกางเกงในหรือกลิ่นตัวหรือกลิ่นน้ำหอมหรือกลิ่นอะไรแปลกๆลองไปหาดูได้นะครับว่าแต่กลิ่นตรงนั้นหรือว่ากลิ่นตัวเนี่ยมันกลิ่นไข่วะไปสกัดมาจากไข่ซึ่งการควบคุมกลิ่นต่างๆนี้นะครับสามารถควบคุมผ่านแอปได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้จะทำอะไรก็ต้องควบคุมผ่านแอปได้โดยการเลือกว่าเราจะให้กลิ่นนี้มันออกมาตอนไหนตามจุดพีคต่างๆของหนังเรื่องนี้หรือเปล่าหรือว่าจะให้ออกมายังไงก็
Huh? Oh no!
setting ได้หมดเลยนะครับซึ่งในราคาเครื่องนี้ก็สนนราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์เหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทส่วนกลิ่นเติมเนี่ยก็จะขายอยู่ที่อันละ สิบ ดอลลาร์หรือว่าประมาณ สามร้อย บาทเท่านั้นเองเทคโนโลยีนี้อาจจะดีก็ได้นะครับอาจจะลดปริมาณการข่มขืนของคนในสังคมก็ได้เพราะเขาสามารถมาปลดปล่อยอะไรนี้ได้นะหรือจะมองไปไกลกว่านั้นนะครับมันอาจจะพัฒนาไปสำหรับคู่รักที่อยู่ต่างประเทศห่างไกลกันก็ได้อาจจะสกัดกลิ่นของอีกคนนึงมาเก็บเอาไว้เพื่อจะแบบเออไม่เหงาอะไรอย่างนี้สุดท้ายก็สามารถอ่านเรื่องทั้งเรื่องให้จบแบบหล่อได้นะครับแหม เก่งมากเก่งมากเก่งมาก <laughs> คิดว่า เจ็ดสิบ เหรียญนี่แพงไปหรือเปล่าครับ ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ เรื่องสุดท้ายครับชื่อว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน คือการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่าน่าจะเรียนหนังสืออยู่หรือไม่ก็จบไปแล้วแล้วก็ทำงานแล้วนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วการเรียนเนี่ยมันไม่ต้องอยู่ในสถานศึกษาก็ได้ มันอาจจะเป็นเรียนในชีวิตหรือเรียนที่ทำงานก็ได้หมด แต่ที่สำคัญก็คือจริงๆแล้วคนเราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดทั้งชีวิตนะ และคุณตาคนนี้ก็เป็นตัวอย่างพิสูจน์ได้เลยคือคุณตาคนนี้นะครับเขาชื่อว่าแกรี่
Huh?
ฟรายเออร์อายุ เจ็ดสิบ ปีได้เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัย Arkansas Tech University ในปี สองพันสิบหก คือมหาลัยนี้จริงๆเป็นมหาลัยที่เก่าแก่นะ เพราะว่าเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า แล้ว ที่น่าตกใจคือตาคนนี้นะครับเขาไม่ได้เพิ่งมาเรียนที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าเขาเคยมาเรียนที่นี่แล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า แต่ด้วยที่ว่าต้องกลับไปช่วยธุรกิจของที่บ้านนะครับทำให้แกต้อง ดรอป เอาไว้ถึง ห้ ห้าสิบเอ็ด ปี จะมีสักกี่คนที่แบบ ดรอป เอาไว้นานขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องกลับไปสานต่อให้มันจบให้ได้ปอตรีเนี่ยว่าแต่ประวัตินักศึกษายังอยู่ได้ไงครับระบบจัดเก็บข้อมูลนี่โคตรเจ๋งเลยคุณตาก็ได้เข้ามาเรียนแล้วก็ประถมนิเทศแล้วก็ทำกิจกรรมทุกอย่างเหมือนเฟรชชี่ทุกคนเป๊ะเลยนะคุณตาบอกว่าแม้เขาจะอายุมากกว่าคนอื่นถึงห้าสิบปีแต่ว่าเขาก็วางตัวเองในฐานะเพื่อนๆกับทุกคนในรุ่นและเพื่อนทุกคนในรุ่นก็เรียกเขาว่าพี่ใหญ่แกก็บอกว่าแกก็มีเพื่อนกลุ่มผู้ชายกลุ่มนึงนะครับซึ่งก็แบบสนิทกับแกตบหลังกันได้เล่นกันได้เลยเพื่อนๆแกก็บอกว่าก็ดีนะครับที่มีเพื่อนอายุมากขนาดนี้จะได้สอนเขาในหลายๆเรื่องได้ตาคนนี้บอกว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่เขาสอนได้หรอกแต่ว่าอาจจะมีแค่ประสบการณ์ชีวิตที่เขาสามารถเล่าให้ฟังได้ซึ่งเขาก็มั่นใจว่าอีกหน่อยเดี๋ยวทุกคนก็คงต้องเจอเหมือนเขาอยู่ดีนะครับคุณตายังเสริมอีกนะครับว่าผมมีความสุขกับการมีเพื่อนที่อายุน้อยกว่าพวกเขาดีกับผมทุกคนส่วนความฝันของเขาคือเขาอยากเป็นครูและไม่อยากแต่งงานแล้วก็ไม่อยากมีลูกนะครับคนอายุเจ็ดสิบที่จะแต่งงานแล้วก็มีลูกมันช้าเกินไปหรือเปล่าครับแต่ก็อันนั้นก็เป็นการตัดสินใจของเขาเองนะไม่เกี่ยวกับผมเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับส่วนใครที่ไม่มีเวลาจะไปเรียนในสถาบันก็เรียนรู้รอบตัวได้นะครับเหมือนที่บอกไปแล้วสำหรับผมนะครับมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากเรียนรู้ครับก็คือเธอนั่นแหละพร้อมจะเปิดใจเรียนรู้กันหรือยังล่ะดูดูดูมันเขียนเงี้ย
Oh.
<sighs> ก็จบแล้วครับกับรายการบอสอ่านข่าว อี พี ที่แปดสิบเจ็ดนะครับเคยเจอใครที่เรียนแล้วก็แก่ที่สุดนะครับหรือว่าเคยเจอนักเรียนที่อายุมากที่สุดอายุเท่าไหร่ครับคิดว่าไอ้เครื่องโอรามาเนี่ยมันจะขายได้ไหมครับหรือมันจะเจ๊งและคิดว่าเราควรจะกำจัดขอทานให้หมดไปจากประเทศไหมครับคิดยังไงลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับและเหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับขอขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับสำหรับใครที่กดปุ่ม subscribe แล้วแต่ยังไม่กดปุ่มกระดิ่งเล็กๆนะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยจะได้รู้เป็นคนแรกเลยเมื่อผมโพสต์คลิปใหม่ๆนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.